Rainbow Cute Channel สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาสุ่มระบายสีอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
แต่ว่าจะไม่ได้ว่าสุ่มระบายสีเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ ถ้าใครจำได้ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างด้วยนะคะรูปที่เราจะมาระบายนะคะ ก็จะมีสองแบบนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้พี่หมีสุ่มเลือกนะ นี่อาเธอถือนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหลับตาเดี๋ยว
รูปแรกนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นน้องหมากำลังวาดรูปอยู่
ต่อไปเป็นรูปน้องกระต่ายกำลังนั่งทำงาน
ใช่ โอเค เดี๋ยวจะให้พี่หมีเนี่ยหลับตาเลือกกันนะคะ ว่าจะได้อันไหนนะจะหลับตา ถึงจะเปลี่ยน เอ้ย
เอ้ย
ได้น้องหมา โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มระบายที่อะไรก่อนดี คือ
เดี๋ยวให้พี่วาดรูป
ที่วาดรูปเราเอากี่เราเอากี่สี
เอาสามสีเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเลือกสามสี
ให้พี่มายจับก่อนว่า
ฉันว่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะหยิบสามสีนะคะทุกคน ซึ่งพี่ไม้ก็จะหยิบให้พี่หมี พี่หมีก็จะหยิบให้พี่ไม้ มาดูกัน
โอเค พี่มายหยิบให้พี่หมีก่อน
ได้เลย ขอสีทุเรศหนึ่ง
เฮ้ย โคตรทุเรศ
สอง สามวิ
แล้วสีขาวมาทำไม
สีน่ารักจัง ดูดิ ต่อไป
โอเค ต่อไปพี่หยิบให้พี่มายว่า
อ่า
ต้องเอาสีแบบ
สีสวยๆ
เข้มๆหน่อย
หนึ
ห่นึ่ง
ง ไป
สอง
สอง ฉันไม่ชอบสีที่สองอะ
สาม
สีนี้ฉันไม่ชอบ ทุกคนดูพี่หมีหยิบให้พี่ดี
อันนี้คือสีของพี่หมีนะคะ
โอ้ พี่หยิบให้พี่หมีแบบมีแต่อันสวยๆอะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มระบาย
โอเค
มาเริ่มระบายกันจ้า น้องจะเป็นกบอบอบไม่ได้ระบายสีนานมาก
ทุกคนคือคลิประบายสีอะคือแบบยอดวิวแบบเป็นล้านอะ
ใช่ ถึงล้านวิวแล้ว ทุกคนได้แบบตามดูทุก อี พี ไหม ใครดูครบ คอมเมนต์ดูครบมาด้วยนะ กบมีไล่สีด้วยเหรอ
ทำไมอะ
กดเลิศอ่ะ นี่ของพี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ
ของพี่หมียังยังระบายไม่เสร็จ
ของพี่มีกบไล่สี ซึ่งเดี๋ยวเราจะเพิ่มสีอีกนิดนึงนะคะทุกคน เพราะรู้สึกว่าสีมันน้อยไป อีกสองสี
อุ้ยอีกสองสีเลย
ให้เธอก่อน นี่
ตอนแรกเลยว่าจะได้สีเขียวเข้มต่อไปค่ะ
ต่อไปพี่หมีจับให้ ขอสวยๆ เฮ้ย เฮ้ยนะ
เอ้ยได้สีชมพ
ทุกคูนดูพี่หมีจับ ทำไมไม่เอาโทนสีอื่น ต่อไปนะคะเราจะระบายน้องหมากำลังวาดรูปนะทุกคน เอากี่สีห้าสี
ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่น้องหมาทั้งตัว ไปจับก่อน ห้าสีขอสวยๆโอ้
ไหนอะ
เธอไม่สวยเลยอุบาท เธอ ทุกคนดูดิโคตรอุบาทอ่ะโคตรแย่อ่ะ
ถ้าฉันจับ จับเองนะฉันก็คงได้สีอย่างนั้นอะ
ไม่น่าเลยอ่ะ
โอเคค่ะต่อไป
ต่อไปพี่จับให้พี่หมีนะคะ
ขอสวย
นี่ นี่ อันสุดท้ายขอสีดำนี่ เอ้ย โอ้สีเธอยังแบบ
ๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
หลากหลายกว่าฉันอะ ดูของพี่ทุกคนมา มาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ
ทำได้แน่นอนบอกเลย
ทำได้ไหมฉันทำได้ และนี่นะคะก็จะเป็นของพี่เลยนะทุกคนนี่น่ารักมาก
ต่อไปของพี่หมี
ของพี่หมีก็คือน้องหมามีลายด้วยนะคะ โอ้ my god ต่อไประบายอะไรดี
ระบายผ้าม่าน
ผ้าม่านกับหน้าต่าง ต่อไปเราจะระบายผ้าม่านกับหน้าต่างนะคะทุกคน
เอากี่สี
ห้าสีเหมือนเดิม ฉันจับให้เธอก่อน
เธอจับก่อน
ชื้อ ชื้อ นี่ โอ้ก็ยังสวยอะ่ะ ดูดิ
แต่เธอเอาสีขาวมาอีกแล้วเอามาทำไม ซื้อจับให้พี่หมายว่างเอาแบบเอาแบบเลิศเลิศนี่
ขอ สวยๆขอเลิศเลิศ เธออีกแล้วสองสี ทุกคนดูพี่หมีเลือก
นี่
เธอเธอเป็นอะไร ทุกคนดูพี่หมีเลือกดิเป็นอะไรกับสีม่วงอ่ะ เป็นอะไร
ถ้าสีม่วงนี้ยังอยู่ในกระป๋องฉันว่าเธอได้อะ
คือแบบสีมันมีเยอะมากเลยนะเว้ย แต่พี่หมีจับได้แต่สีม่วงให้พี่อ่ะ
โอ้โห
เกินปุยมุย
เนี่ยค่ะสีของพี่หมี โอเคเราจะมาระบายผ้าม่านกัน
พอเลยอ่ะ โอ้เธอเบื่อ เธอท้อ
เราจะเน้นลวดลาย
พี่จะเน้นเรียบเรียบ ท่าดา อันนี้นะคะ ก็จะเป็นของพี่นะทุกคนน่ารักปุ๊กปิ๊ก
ก็คือผ้าม่านของพี่หมี
ทุกคนหมาของพี่มีเหมือนเหมือนหมาเป็นโรคอะ อย่าบูลลี่ หมาเป็นโรค
ต่อไปเราจะมาระบายอะไร
ระบายพื้นหลัง
กำแพง
เออ ระบาย กำแพงเนี่ยแพงห้าสีเหมือนกัน
แต่ยังยังไม่ต้องอันนี้เหรอ จับก่อน ขอจับก่อน
ขอไม่สีม่วง ขอไม่สีม่วงขอไม่สีม่วง
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
เออไม่ได้ดีขึ้นเลยอ่ะทุกคนดูด
เปีลี่ยนโทน
และโทนแบบใกล้เคียงกันด้วยนะ โอ้อดฟังอึ่งร้องเลยทุกคนเมื่อกี้พี่นึกว่าพี่กดไว้อ่ะ
คุยกับใครอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
ทาดา อันนี้นะคะก็จะเป็นของพี่
อันนี้คือของพี่หมีนะคะ
ต่อปุยนะคะ เรามาระบายทีเดียวให้หมดเลย ไออันที่เหลืออยู่นะทุกคน เรามาระบายให้หมดเลย
ห้าสีเหมือนเดิม ใครจับก่อน
สัน ปึ้ง
อ๋อ
ปึ้ง อุ้ยเธอสวย สวยเหอะดู
เข้ามาธีมสีเขียว
แล้วมีกระถางต้นไม้พอดี
นะคะต่อไปพี่หมี
ขอแจมแจมปึ้ง
แจ่มโบ๊ะโจ๊ะแบม
<laughs> อีกสีหนึ่ง สีสุดหวย
นี่
เย้ ทุกคนดูดิ
เอาสิ
สีม่วงอีกแหละ สีเดิมเลย
ธีมม่วง
อื ม มา
ตัวเมี่ยม
แล้วทำไมเธอต้องผวนไปผวนมา โจแบบ
เจ็ม
ทาดา อันนี้นะคะ ก็จะเป็น finish ของพี่เลยนะ น่ารักไหม
ต่อไปของพี่มีหยก
มีหยด นี่ น้องหมาติดโลกนะคะ ถ้าใครชอบของพี่ไม้กดหนึ่ง
อ่ะขออีกขออีก
เร็วพูดดีๆ
ถ้าใครชอบของพี่มีหยกกดสวม
กดชวง คลิปหน้าพวกเราจะมาระบายสีอะไรก็ไว้ติดตามชมนะคะ วันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย